สวัสดีครับ ผมบ่าวหน่องครับ มื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผม มื้อนี้บ่าวหน่องจะมาเว้าความฝันแม่จำเนียนสู่ฟังครับผม ความฝันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำ ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับ เลขสิเข้าหรือบ่เข้า อันนี้ก็บ่มีผู้ใดบอกได้ ความฝันมันก็คือความฝันครับ เนาะ จั่งใดก็ลองคิดพิจารณาเอาเด้อครับเด้อ งวดนี้ครับ แม่เพิ่นฝันครับ ก็เจอกันหลายรอบละ แต่ว่าบ่เคยได้เว้าความฝันสู่ฟังกันจักเทื่อ งวดที่แล้วเพิ่นก็ถืก 26 26 กับ 78 เพราะว่าเพิ่นซื้อเลขของแม่ฮันนี่ แล้วก็ที่ว่าบ่าวหน่องแปลเลขผิดนั่นล่ะ ของแม่ฮันนี่ แล้วก็มันก็มาตรงกันกับเลขไอ้ไข่ เลขไอ้ไข่เนาะ เพิ่นก็เลยถืกทั้งบนทั้งล่างครับ แต่ว่าเลขสามโตเพิ่นบ่ถืก แต่ว่างวดนี้เพิ่นก็เลยว่า ลองเว้าความฝันให้บ่าวหน่องฟังเบิ่งก่อนนะ เพิ่นว่า บ่าวหน่องก็ว่า โอ้ย ดีหลายว่าซั่น ดีหลาย แฮงอยากได้ แฮงอยากอันนี้อยู่ แต่ว่าบ่าวหน่องถามว่า แม่ซื้อเลขตัวใดไว้ก่อนหน้านี้บ่ ก่อนสิฝัน แม่ พอดีลาวก็ว่า โอ้ย แม่ก็มาหาเลขอยู่นี่ล่ะ เพิ่นว่าซี้นะ แม่ก็มาหาเลข อันลาวมัก ลาวว่าลาวมัก งวดนี้ลาวมัก 06 เพิ่นว่า เลขสองโตแม่มัก 06 เพิ่นว่าซี้นะ แต่ถ้าเลขสามโตแม่ลาวมัก 406 เพิ่นว่า แม่มัก 406 แต่ถ้าสองโตนั้นมักแฮงก็คือ 06 เพิ่นว่า แต่ถ้าเป็นสามโตนั้นมัก 406 เพิ่นว่า อันนี้เพิ่นเว้าว่าเลขเพิ่นมักส่วนโตใด เพิ่นว่าแม่ก็ได้ลอตเตอรี่ 06 มาได้ห้าหกใบแล้วล่ะ เพิ่นว่าจั่งซี้นะ เพิ่นก็ซื้อของเพิ่นแหละตามประสาเนาะ อ่ะ ก็ลองเบิ่งนะครับเด้อ เพราะวันนี้เพิ่นสิมาเว้าความฝัน เพิ่นบอกว่า เพิ่นฝันคืนนั้น เพิ่นว่า ฝันว่าอันหลานชายเจ้าของนี่มันตาย เพิ่นว่า หลานชายแม่นี่ล่ะ มันตาย บัดนี้แม่ก็เลยจักสิเฮ็ดจั่งใด เอิ้นหาไผก็บ่มีผู้ใดฮู้ บ่มีผู้ใดเห็น บ่มีผู้ใดได้ยิน คือจั่งว่าในโลกใบนี้มีแม่ผู้เดียว เพิ่นว่าซี้นะ เพิ่นว่าในโลกใบนี้มีแม่ผู้เดียว หาไผสิมาซอยก็บ่มี แม่ก็เลยว่า เอ้า เฮ็ดจั่งใดดีล่ะ เพิ่นว่า หลานก็มาตายใส่ เพิ่นว่าจั่งซี้นะ พอบัดนี้ เพิ่นก็เลยได้จอบใบหนึ่ง ได้จอบเล่มหนึ่ง แล้วเพิ่นก็ลากศพหลานน่ะเข้าไปในป่า เนี่ยมันแบกบ่ได้ มันว่าแบกบ่ได้ แม่ก็ค่อยลาก ค่อยลาก ค่อยลาก ลากไปจนฮอดในป่า แม่ก็ไปขุดหลุม เพิ่นว่า แม่ก็ไปขุดหลุม แต่ว่าตอนขุดไปนำก็ไห้ไปนำ ขุดไปนำก็ไห้ไปนำ ลิโตนหลาน เพิ่นว่า จั่งใดคนยังหนุ่มยังแน่น จั่งใดจั่งมาตายถิ่ม เพิ่นว่าจั่งซี้นะ ในฝันนะ เพิ่นก็ขุดไปนำ ไห้ไปนำ บ่นไปนำ ว่าบ่น่าเลยอิหยังจั่งซี้ พอบัดนี้แล้วแล้วปุ๊บ ขุดมาได้ บัดนี้เพิ่นก็เลยดึงหลานเพิ่นนั่นล่ะ ลงใส่ในหลุม ก่อนเพิ่นสิกลบ เพิ่นก็จุดธูปดอกหนึ่งบอกหลาน หลานเอ้ย ไปในอันภพภูมิที่ดีเด้อ ว่าซั่น อันเกิดชาติหน้าฟ้าใหม่ ก็มาเป็นอันน้าหลานกันคือเก่าเด้อ เพิ่นว่า พอบัดนี้ พอเว้าแล้วปุ๊บ เพิ่นก็ฝัง เทิงฝังเทิงไห้ เพิ่นว่าจั่งซี้นะ พอฝังแล้วปุ๊บ เพิ่นว่า ตอนนอนนั่นเหมือนกับฮ้องไห้อีหลีเลยเด้ บ่าวหน่อง เพิ่นว่า จนแม่สะดุ้งตื่นขึ้น แม่ เฮ้ย เมื่อยหมด เพิ่นว่า เหงื่อแตกซะ เพิ่นว่า แล้วก็เหมือนกับมีน้ำตาไหลออกมานำเลย เพิ่นว่า แม่ลิโตนหลาน เพิ่นว่าจั่งซี้นะ บ่าวหน่องก็เลยว่า เออ ก็บ่แน่เด้อ ฝันร้ายอาจสิกลายเป็นดีก็ได้ อิหยังมันก็เป็นไปได้เบิด บ่าวหน่องบอกเพิ่นซี้นะ พอบัดนี้ แล้วบ่าวหน่องก็ว่า แล้วแม่ได้เลขตัวใด เพิ่นก็เขียนให้ เพิ่นก็เขียนให้ เพิ่นว่า เอานี่ เลขฝันแม่มีตัวนี้ล่ะ เพิ่นว่า แม่ก็เลยไปเว้าให้หลานมันฟัง เพิ่นว่า แม่ก็เลยไปเว้าให้หลานมันฟัง บัดนี้บังเอิญตาเพิ่นเหลียวไปเห็นในเสื้อหลาน หลานผู้ชายที่เพิ่นใส่น่ะ บังเอิญเขียนเข้าไปใน เห็นเลขในเสื้อหลานเพิ่น บัดนี้ลาวเห็นในเสื้อหลานเพิ่นน่ะนะ 204 เพิ่นว่า 204 ในเสื้อเด้ ที่มื้อเพิ่นไปหาหลานเพิ่นนะ มันเขียนในเสื้อเพิ่น 204 เพิ่นก็เลยว่า เออ เฮาฝันเกี่ยวกับหลาน เฮาก็เอาเลขหลานนี่ล่ะ เพิ่นว่าจั่งซี้นะ เพิ่นก็เลยเขียนให้บ่าวหน่อง 204 ตัวเดียว แล้วก็เลขที่แม่เพิ่นมักก็คือ 406 เพิ่นว่า แต่ว่าคันเว้าในคนตายมันก็มี 4 มี 0 ล่ะ เพิ่นว่าจั่งซี้นะ มี 4 มี 0 เออ มันก็มาตรงกัน พอบัดนี้เพิ่นก็เลยว่า กะซั้นเอาตัวนี้ล่ะ ในใจเพิ่นเว้าเองเด้ ตอนแรกเพิ่นก็บ่ทันได้บอกดอกว่าเพิ่นสิเขียนเลขตัวใดให้ บัดนี้เผอิญเพิ่นไปหาหลานเพิ่น เพิ่นก็เห็นเลขในเสื้อ 204 เพิ่นว่า เออ เอามันตัวนี้ล่ะ ลาวว่า บัดนี้ อายุหลานเพิ่นเด้อครับเด้อ 38 ปี อายุหลาน 38 ปี อายุแม่จำเนียร 59 ปี 59 ปี อ้าว ลองคิดพิจารณาเบิ่งครับเด้อ แม่ลาวเขียนมาให้ ในเลขฝันน่ะ ที่เพิ่นเขียน เพิ่นบอกว่าเพิ่นเขียน เพิ่นบ่ได้ว่าเลขมันอยู่ในฝันเด้ เลขมันอยู่ในโตหลานเพิ่น เพิ่นว่า มื้อนั้นเพิ่นไปหาหลานแล้วเพิ่นไปถามอายุหลานแล้วก็ไปบอกความฝันสู่มันฟัง เลขในโตหลานก็คือ 204 แม่เพิ่นซื้อไว้ก่อนหน้านี้ก็คือ 406 เพิ่นว่าซี้นะ เออ มันตรงกันเว้ย 4004 เพิ่นว่า มันตรงกัน แต่ลาวก็ว่ามันก็เป็นเลขออกยากอยู่นะ 40 นี่เป็นเลขออกยาก แต่ก็บ่แน่ครับ หรือสิมา 24 หรือสิมา 20 ก็เป็นไปได้ แต่ว่าแม่ลาวมักแฮงก็คือ 06 มักอีหลีก็คือ 06 ครับ แล้วก็ซื้อแต่ลอตเตอรี่ไว้ห้าหกใบนี่ล่ะ 06 ก็บ่แน่ครับ งวดนี้เฮาอาจสิมีโชคไปกับแม่เพิ่นก็ได้ หรือแม่เพิ่นอาจสิมีโชคก็ได้ ก็เบิ่งไว้ฟังไว้เป็นแนวทางซื่อๆ เนาะครับเนาะ เป็นแนวทางเนาะครับเนาะ บ่ต้องซีเรียสครับ บ่ต้องซีเรียสกับตัวเลข หรือว่าบ่ต้องซีเรียสกับอิหยังก็ซ่าง ก็มาฟังไว้เพื่อความบันเทิงนะครับเนาะ เพื่อความบันเทิง แต่ว่าผู้ใดมีเลขหยังก็เข้ามาคอมเมนต์นะครับเนาะ เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกัน เพราะว่าบ่าวหน่องก็บ่สามารถจะตอบโต้กับเอฟซีได้โดยการนั่งเว้า ก็มีแต่เอฟซีมาคอมเมนต์ บางเทื่อบ่าวหน่องก็ แต่ว่าบ่าวหน่องอาจจะบ่ได้ตอบกลับ บ่าวหน่องอาจจะกดรูปหัวใจไว้ ถ้าบ่าวหน่องกดรูปหัวใจไว้ แสดงว่าบ่าวหน่องเข้ามาอ่านครับ บ่าวหน่องเข้ามาอ่าน แล้วบ่าวหน่องอ่านทุกคอมเมนต์ แต่ว่าบ่าวหน่องอาจจะบ่ได้ตอบทุกคอมเมนต์จังซี้นะ อ่านทุกคอมเมนต์ แต่อาจจะไม่ได้ตอบทุกคอมเมนต์ บ่าวหน่องก็สิกดหัวใจ ก็แสดงว่าบ่าวหน่องรับรู้แล้วนะครับเนาะ เดี๋ยวคันผู้ใดมีฝันก็ทักมาบอก ทักมาพูดคุยกัน เดี๋ยวบ่าวหน่องก็สิเอาลงคลิปมาบอกสู่ฟัง จั่งใดงวดนี้วันที่ 1 เมษา 67 เฮามารับโชคไปนำกัน คือเก่าเนาะครับเนาะ ก็ขอให้ทุกคนจงโชคดี คิดสิ่งไหนก็ให้สมหวังดังปรารถนาทุกประการ เฮ็ดหยังก็อย่าให้มีอุปสรรค ให้ราบรื่นเนาะครับเนาะ งวดนี้วันที่ 1 เมษา เฮามารับโชคกันคือเก่า ก็ขอให้ทุกคนโชคดี สวัสดีครับ